อีกหนึ่งอย่างที่เป็นจุดเด่นของแบรนด์นี้มาก ๆ เลยก็คือถ้าเมื่อไหร่คุณซื้อ Edifier Neobuds Pro คุณจะได้ซิลิโคนมาเปลี่ยนเยอะมากกว่าหลาย ๆ ยี่ห้อ การตัดเสียงรบกวนของตัวนี้ครับเขาจะเรียกว่า Wideband Multi Channel ANC นะครับทำได้สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณลบ 50 เดซิเบล ANC ของหูฟังรุ่นนี้ครับเป็นแบบ Adaptive ซึ่งเป็น Adaptive ที่ไม่ใช่ Adaptive ธรรมดาที่เราคุ้นเคยกันกับ rate ราคานี้นะครับ
โดยภาพรวมครับคือตามสไตล์เดิมของหูฟังรุ่นนี้เลยก็คือเป็นหูฟังที่ฟังสนุกโดยที่มีคุณภาพเสียงที่ดีมากๆ และก็รายละเอียดที่ครบถ้วนมากๆครับ
กลับมาอีกครั้งนะครับกับหูฟังเรือธงราคาย่อมเยาที่เป็นขวัญใจใครหลาย ๆ คนนะครับกับ Edifier Neobuds Pro 3 นะครับปรับปรุงในหลาย ๆ อย่างให้ดีขึ้นมากหลังจากหายไปประมาณ 2 ปีนะครับทั้งเสียงที่ดีขึ้น ฟีเจอร์ที่ล้ำขึ้น ไมค์ที่ชัดเจนขึ้น ตัดเสียงรบกวนได้โหดยิ่งขึ้น และที่สำคัญครับแบตเตอรี่ของ gen ที่แล้วที่เขาว่าอึดน้อยไปหน่อยเนี่ยเจเนอเรชันนี้โคตรอึดครับอาจจะอึดกว่าเดิมเกือบ 2 เท่าเลยด้วยซ้ำคือเพิ่มทุกอย่างยกเว้นราคา ใช้งานจริงเป็นไงบ้างเดี๋ยวคลิปนี้ผมเล่าให้ฟังกับ Edifier Neobuds Pro 3 ในมุมนี้ครับ ก่อนที่ไปเล่าการใช้งานกันนะครับบอกก่อนนิดนึงว่า Edifier Neobuds Pro 3 รุ่นนี้เนี่ยครับเราซื้อมาจากร้าน 425 Degree นะครับหรือว่าจะเป็นร้าน 425 Audio ก็ได้ผมว่าใครที่ชื่นชอบหูฟัง gadget หรืออุปกรณ์เสริมมือถือนะครับสามารถไปเลือกซื้อได้ที่ร้าน 425 Degree ด้วย และถ้าเพื่อนๆอยากจะลองฟังของจริงก่อนสั่งซื้อนะครับสามารถไปลองได้ที่สาขาเหล่านี้เลยครับเดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นมาให้ลองไปแวบฟังดูได้นะครับอันนี้ต้องขอบคุณร้าน 425 Degree ด้วยที่ส่งมาให้นะครับทีนี้ Edifier Neobuds Pro เนี่ยนะครับผมเล่นมาทุกเจเนอเรชันเลยนะครับอาจจะเป็น Gen 1 Gen 2 แล้วก็ Gen 3 ดังนั้นในคลิปนี้เราอาจจะพูดเปรียบเทียบกับ Neobuds Gen ก่อนหน้าด้วยนะครับเผื่อว่าคุณกำลังใช้รุ่นเก่าอยู่แล้วจะอัปเกรดจะได้รู้ได้ว่ามันคุ้มค่าในการอัปเกรดมากน้อยแค่ไหนนะครับเปิดมาที่ประเด็นแรกก่อนเลยนะครับว่า Edifier Neobuds Pro 3 นั้นอัปเกรดขึ้นมาจากเจเนอเรชันที่แล้วมากน้อยเพียงไหน จริงแล้วถ้าดูหน้าตาเนี่ยอาจจะนึกไม่ออกเลยว่าแบบเอ้ยหน้าตาเขาเปลี่ยนไปหรอพี่เพราะว่ามันดูยังไงมันก็คล้ายๆกันนะครับจริงแล้วผมบอกเลยว่า 90% เหมือนเดิมในแง่ของหน้าตา มันจะมีบางอย่างครับที่ต่างไปเช่น ขนาดของตัวเล็กลงนะครับตำแหน่งของการแตะทัชเปลี่ยนไปแต่โดยภาพรวมเนี่ยมองกว้างๆมองไกลๆเนี่ยเหมือนกันเลยแต่อย่าให้รูปลักษณ์ภายนอกมันหลอกคุณครับเพราะว่าสิ่งที่อัปเกรดขึ้นมาในเจเนอเรชันที่แล้วมาเป็นเจนนี้อย่างแรกที่คุณควรจะรู้เลยคือแบตเตอรี่เขาอึดขึ้นกว่าเดิมมากๆนะครับแต่ Edifier Neobuds Pro 3 ครับอัปเกรดขึ้นมาให้คุณฟัง ANC ได้นานสุด 6 ชั่วโมง ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเพราะว่ารุ่น Neobuds Pro เนี่ยเป็นรุ่นที่เสียงดีมากๆแต่ว่าจะมีปัญหาหนึ่งเลยที่แบบในกลุ่มก็เจอกันผมเองก็เจอว่าถ้าเมื่อไหร่เปิด ANC แบตลดไวมากๆรอบนี้ผมกับทีมงาน test ให้แล้วนะครับแบตอึดขึ้นเป็นเท่าตัวจริงๆนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของตัวสีนะครับในเจเนอเรชันนี้ครับมีสีให้เลือกเยอะมากขึ้นนะครับอย่างสีดำปีนี้เขาจะเปลี่ยนมาเป็นสีดำที่ออกเป็นแนวแบบ grey ๆนิดนึงแต่ยังใช้ชื่อสีดำอยู่นะครับแล้วก็จะมีสีขาว Starlight นะครับเพิ่มมาให้นะครับผมว่าบางท่านอาจจะชื่นชอบสีที่มันแบบดูสว่างๆขึ้นและพิเศษครับเขาจะมีสีที่หลายๆคนอาจจะรอคอยอยู่ก็ได้เพราะ Edifier Series Neobuds ไม่เคยมีแบบนี้มาก่อน ก็คือสีน้ำเงินนะครับใช้ชื่อว่าสี blue สวยงามมากนะครับชอบสีไหนก็ไปเลือกได้เลยตามใจชอบอีกอันนึงนะครับที่อยากให้เห็นว่าแบบเขาเปลี่ยนไปนะก็คือเรื่องของตัวโลโก้ซึ่งโลโก้จากเดิมที่เป็นสีทองเขาจะเปลี่ยนมาเป็นสี เงินหรือว่าสีเงาสะท้อนนั่นเองครับทำให้มันดูเรียบหรูมากยิ่งขึ้น แล้วก็ถ้าเราเปิดมาข้างในครับเราก็จะเจอว่าตัวหูฟังเนี่ยครับมีการเปลี่ยนตัวสีโลโก้ให้มันเป็นสีเงินคู่กันไปด้วยนะครับเหนืออื่นใดครับไฟ LED ที่สามารถ custom สีได้ 8 สีเนี่ยยังมีมาให้อยู่แล้วก็ครั้งนี้มีการเพิ่ม option สีที่ต่างจาก gen ที่แล้ว ซึ่งถ้าเกิดคุณไม่ได้ใช้ gen ที่แล้วมาก่อนเนี่ยคุณจะไม่รู้เด็ดขาดเลยว่านี่คือสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาครับผมขออนุญาตเก็บหูฟังเข้ากล่องให้ดูก่อนเนาะว่าถ้าเราเก็บหูฟังเข้ากล่องใน gen ที่แล้วเนี่ยเป็นยังไงขออนุญาตปั๊บ ปั๊บ จังหวะที่เราใส่เข้าไปเนี่ยจะมีแค่จังหวะ beep มาปรึ๊ดปรึ๊ดโอเคใส่เข้าไปแล้วนะครับคุณท่านเราก็ปิดฝาแต่ใน generation นี้ครับถ้าเราเก็บหูฟังเข้าฝั่งซ้าย ไฟฝั่งซ้ายก็จะกระดิบ ถ้าเราเก็บเข้าฝั่งขวา ไฟฝั่งขวาก็จะกระดิบและถ้าเราปิดฝาปุ๊บไฟก็จะกระดิบพร้อมกัน นี่คืออีกหนึ่งจุดเด่นมากๆครับที่เขาใส่ใจมาแล้วผมรู้สึกโอเค มันเป็น pain point อย่างหนึ่งของการเก็บหูฟังเข้ากล่องว่ะเราไม่รู้ว่าฝั่งนั้นอ่ะมันชาร์จหรือยังถ้ามีไฟแบบนี้อยู่มันจะง่ายขึ้นกว่าเดิมมากๆ และการ custom ไฟ 8 สีครับยัง custom ได้เหมือนเดิมคือเป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ของ Edifier Neobuds Pro ที่เขาทำให้รู้สึกว่าหูฟังรุ่นนี้ไม่ได้มีดีแค่การฟังเพลงแต่ว่ายังให้ความรู้สึกหรือว่า emotion ในการใช้งานที่ดีมากๆด้วยทีนี้พอพูดถึงตัวหูฟังนะครับตัวหูฟังใน generation นี้ครับก็จะมีการอัปเกรดให้สวมใส่สบายขึ้นเพราะว่าตัวเนี่ยเล็กลงกว่าเดิมนิดนึงนะครับการสั่งงานของหูฟังก็เปลี่ยนไปครับใน generation ที่แล้วเนี่ยนะครับถ้าเราอยากจะแตะคำสั่งอะไรก็ตามแต่เราต้องแตะที่ตัวโลโก้ของเขานะครับแต่ generation นี้ครับเปลี่ยนมาเป็นการบีบอารมณ์คล้ายๆกับ AirPods Pro อะไรประมาณนั้น ก็คือถ้าอยากออกคำสั่งก็บีบ play pause หรือว่า double หรือออกคำสั่งเสียงหรือเพิ่มลดเสียงนะครับใช้การบีบเอาซึ่งง่ายกว่าเดิมมากๆ แล้วก็ใช้งานได้ดีด้วยนะครับกับอีกหนึ่งอย่างที่เป็นจุดเด่นของแบรนด์นี้มากๆเลยก็คือถ้าเมื่อไหร่คุณซื้อ Edifier Neobuds Pro คุณจะได้ซิลิโคนมาเปลี่ยนเยอะมากกว่าหลาย ๆ ยี่ห้อจะให้ซิลิโคนมาให้คุณเปลี่ยนเนี่ยมากถึง 7 คู่ รวมกับที่ติดมาในตัวแล้วอีก 1 เปลี่ยนได้เลยตามใจชอบนะครับอีกอันหนึงนะครับที่ให้มาในกล่องแล้วผมชอบมาก ๆ เหมือนกันก็คือตัวเขามีถุงใส่หูฟังมาให้ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับเวลาเราซื้อหูฟังมาเนี่ยถ้าราคาไม่เกินหมื่นเขามักจะไม่ให้ถุงหูฟังกันมา แต่ตัวนี้ 4,000 กว่าบาท คุณได้ถุงใส่หูฟังมาด้วยซึ่งเท่มากนะครับการสวมใส่นะครับตัวนี้ก็ใส่ง่ายเหมือนเดิมเลยนะครับเป็นหูฟังทรง in-ear ครับใส่ง่ายนะครับตัวหูฟังเป็นแบบเงาๆนิดนึงนะครับแล้วก็ตรงก้านก็จะเป็นแบบด้านนะครับจับถือแล้วไม่ค่อยหลุดมือสักเท่าไหร่นะใส่แล้วก็จะหน้าตาประมาณนี้ อ่ะฮะ สังเกตดูได้เลยว่าตอนที่ผมใส่ไปเนี่ย มีเสียงเพลงมาเลย เพราะว่าตัวหูฟังมีฟีเจอร์ wearing detection มาให้ ซึ่งผมชอบมากด้วยที่ว่า rate ราคาของเขาเนี่ยหลาย ๆ ตัวไม่ได้ใส่ฟีเจอร์ wearing detection มาให้ ใครที่ชอบหูฟังที่ถอดวางปุ๊บเสียงหยุดใส่กลับปุ๊บเสียงเดินหน้าต่อได้ ตัวนี้มีมาให้ด้วยซึ่งเจ๋งมากนะครับ ความสบายในการสวมใส่นะครับก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก ๆ นะครับ หูฟังตัวนี้ครับพัฒนาขึ้นมาจาก gen ที่แล้วเนี่ยนะครับนอกเหนือจากตัวแบตแล้วเนี่ยส่วนตัวผมมองว่าการสวมใส่ของเขาเนี่ยนุ่มหูมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าใครเป็นสายออกกำลังกายนะครับตัวนี้สามารถใส่ออกกำลังกายได้แบบสบายๆนะครับเพราะว่าตัวเขาเนี่ยกันน้ำกันเหงื่อ IP 54 นะครับถ้าคุณ custom ซิลิโคนให้มันเหมาะกับหูคุณแล้วเนี่ยครับใส่วิ่งไม่หลุดแน่นอน อันนี้ confirm ให้เลย แต่ว่าไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าใส่ไปว่ายน้ำได้นะ มันแบบว่ากันเหงื่อ IP54 อะไรแบบนั้นนะครับอีกอันหนึ่งที่อยากจะให้เห็นเหมือนกันที่เป็นตัวกล่องเคสของเขานะครับกล่องเคสเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเราเทียบ Gen 1 Gen 2 Gen 3 หน้าตาคล้ายๆเดิมหมดเลยนะครับจุดแตกต่างก็มีแค่ตรงโลโก้ แต่ว่าตัวเคสของเขาเนี่ยจริงๆแล้วมีฟีเจอร์ล้ำๆมาให้เยอะมากนะเคสตัวนี้ครับสามารถชาร์จซ้ำได้เนี่ยประมาณ 3 รอบนะครับถ้าเรารวมตัวหูฟังกับตัวเคสชาร์จเข้าไว้ด้วยกันแล้วนะครับคุณสามารถใช้งานหูฟังรุ่นนี้ได้ยาวนานต่อเนื่องสูงสุด 36 ชั่วโมง ถ้าเราเทียบกับ gen ที่แล้ว ตัวนี้ถือว่าแบตอึดขึ้นกว่าเดิมเนี่ยเยอะมากๆ แล้วก็รองรับฟีเจอร์ชาร์จผ่านพอร์ต Type C ด้วยนะครับชาร์จเพียงแค่ 15 นาทีครับสามารถใช้งานได้ยาวนานสูงสุดอยู่ที่ 3 ชั่วโมง ก็ใครที่ชอบหูฟังที่แบตอึดชาร์จไว แล้วก็อาจจะมีpain point ในการใช้ Edifier รุ่นเก่าๆอยู่โอ้ยพี่แบตไม่อึดเลย รุ่นนี้แบตโคตรอึดชาร์จโคตรไวนะครับในส่วนของตัวสเปคหูฟังนะครับตัวนี้ก็ให้มาค่อนข้างจะจัดเต็มตามสไตล์ของ Edifier อยู่แล้วนะครับตัว driver ที่เขาใส่มาให้เนี่ยเป็น driver แบบไฮบริดในความหมายคือคุณจะได้ driver 2แบบด้วยกันในหูฟัง 1 ตัวนะครับชั้นแรกจะเป็นตัว Dynamic Driver ซึ่งจะเป็นขนาด 10มิลลิเมตรดูอาจจะแบบไม่ได้ใหญ่มากมายนะแต่ผมบอกเลยว่าเสียงดีโคตรๆนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งครับจะเป็น Balance Armature นะครับซึ่งตัวนี้เป็น Balance Armature จากทางฝั่ง Knowledge เขานะครับด้านในของตัว driver เนี่ยนะครับเขาจะมีอีกหนึ่งอย่างด้วยใส่มาให้ก็คือตัว DSP นะครับเพื่อช่วยคุมให้ตัว Dynamic กับตัว Balance Armature เนี่ยไม่ได้แตกแถวกันจนเกินไป ให้ความกลมกล่อมของเสียง ให้ความคมชัดของเสียงมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับตัวเวอร์ชันบลูทูธตัวนี้ให้มาเป็นเวอร์ชันบลูทูธ 5.4 สามารถใช้งานฟีเจอร์ใหม่ๆได้เพียบเลยนะครับที่สำคัญประหยัดพลังงานลงเยอะขึ้นกว่าเดิมด้วย ส่วนการเชื่อมต่อไร้สายแบบ Hi-Res ตัวนี้ก็ให้มาครบครับไม่ว่าจะเป็น Hi-Res Audio แบบ Wireless ทั้งตัว LHDC ทั้งตัว LDAC คือให้มาครบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะ คนที่มีมือถือที่รองรับ LHDC อะครับให้มานี่คือแบบเต็มคาราเบลเลย bitrate เสียงระดับเทพๆ คุณเอาไปเลยครับ นี่คือจุดเด่นมากๆของแบรนด์ Edifier ที่ทำ Neobuds Pro มา มันคือ Flagship Killer ในแบบของหูฟังถ้าพูดง่ายๆ คุณอยากได้อะไรหูฟังตัวนี้ให้หมดเลยนะครับ อีกอันนึงครับที่เป็นจุดเด่นมากๆเหมือนกันก็คือเรื่องของตัวไมค์ไมค์ของหูฟังรุ่นนี้ครับให้มาข้างละ 4 ตัว รวมกันแล้วเป็น 8 ตัว 2 ตัวสำหรับคุยและ 6 ตัวสำหรับตัดเสียงรบกวนนะครับ ยิ่งเข้าไปใช้งานกับ ANC ครับ ANC ตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าไม่เป็น 2 รองใคร จุดที่ทำให้ Edifier Neobuds Pro 2 มีชื่อเสียงขึ้นมา คือการตัดเสียงรบกวนด้วย ANC ที่กล้าเอาไปเทียบกับหูฟังราคาหลักหมื่น ในความหมายคือการตัดเสียงรบกวนเนี่ยเป็นแบบ Adaptive ซึ่งเป็นแบบ Adaptive ที่เทพมากๆ ถ้าเราเทียบกับ rate ราคานี้ คุณจะให้อัลกอริทึมของเขาวิเคราะห์ก็ได้นะครับหรือจะเปิดเองแบบ manual ก็ได้ แต่ว่าสูงสุดตามเลขคือลบ50 เดซิเบลหรือจะเป็นสายดูหนังหูฟังตัวนี้จริงแล้วเดิมๆดูหนังก็ดีอยู่แล้ว แต่ว่าเขารองรับ Spatial Audio ซึ่งไม่ใช่ Spatial Audio แบบปลงปงที่เราเจอกันในหูฟังราคา 2-3 พัน แต่ตัวนี้เป็น Spatial Audio ที่ใช้งานได้จริงครับ แล้วก็ tracking หัวของเราด้วย ผมกับทีมงานลองแล้วเหมือนกันครับ คือแบบใช้ว่าบ้าบอได้เลยกับราคานี้นะ ผมให้ประมาณแบบ 80% 90% ของ AirPods Pro นี่คือสเปคของเขาที่ให้มารู้สึกว่าโอเค มันคุ้มค่าคุ้มราคานะอ๋อลืมไปมี game mode มาให้ด้วย แล้วก็สามารถปรับแต่ง EQ ได้เยอะมาก ๆ ผ่านแอป Edifier Connect X นี่คือสเปคของเขาแบบคร่าวๆ กับราคาครับ 4,290 บาท คุณได้สเปคที่เพิ่มขึ้นในทุกๆด้านเป็น feel flagship killer เหมือนเดิม อีกหนึ่ง part นะครับที่จะคุยเหมือนกันได้เป็นเรื่องของการฟังเพลงนะครับแน่นอนครับเราซื้อหูฟังมาเพื่อต้องการฟังเพลงถูกไหมครับแต่ว่าการฟังเพลงเนี่ยเป็นรสนิยมส่วนบุคคลนะครับเดี๋ยวหลังจากที่ผมเล่าความรู้สึกของผมเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆลองฟังคอมเมนต์ของทีมงานของ Tump Yung เผื่อด้วยแล้วกันนะครับว่าเขารู้สึกยังไงบ้างแล้วก็มีหนึ่งในทีมงานนะครับที่เขาลองใช้งาน Edifier Neobuds 2 คู่กับ Edifier Neobuds 3 ด้วยเดี๋ยวลองฟังดูด้วยว่าคนที่ใช้ gen ก่อนหน้านั้นเขารู้สึกยังไงด้วยแต่ส่วนตัวผมนะเท่าที่ไปลองฟังมานะครับ character ของหูฟังรุ่นนี้เนี่ยครับเป็น feel แบบว่าเน้นกลางๆไว้ก่อนนะครับคือพื้นฐานของหูฟังที่เป็นระดับโปรหรือว่าหูฟังที่มันเป็นแบบว่าเน้น detail เยอะๆเนี่ยนะครับเขามักจะไม่ boost เบสมาให้เขามักจะไม่ boost กลางมาให้เขามักจะไม่ boost แหลมมาให้คือเขาจะเซตมาเป็นค่า flat flat ถ้าคุณอยากจะฟังให้มันสนุก 1 คือไปเปิด EQ ให้มันซึ่ง EQ เดิมๆที่เขาเซตมาให้เนี่ยโดยเฉพาะครั้งนี้นะเขาจะมี EQ อันหนึ่งที่ฟังสนุกมากชื่อว่า Bass Boost หรือถ้าเป็นผมกับทีมงานอีกคนหนึ่งนะครับที่เป็น Creative เราชอบ EQ ที่เป็น Edifier เลยเรารู้สึกว่าแบบถ้าเราฟังนานๆฟังเน้น detail ฟังไฟล์ LDAC หรือว่าฟังที่ต้องการอะไรที่มันเกี่ยวกับพวก detail เสียงเยอะๆครับ EQ เนี้ยมันตอบโจทย์มากๆแล้วมันฟังแล้วมันไม่เหนื่อยมันเป็นหูฟังที่แบบเป็น feel ผู้ดีมากๆอ่ะที่เก่งในเรื่องของการให้ detail ในแบบที่ราคานี้ไม่สามารถให้ได้โดยทั่วไปแล้วนี่คืออย่างแรก 2 ถ้าคุณรู้สึกว่าEQ ที่มันเซตมาให้เนี่ยไม่มีอันไหนถูกใจคุณเลยผมแนะนำให้คุณไปลองปรับแต่ง EQ ของคุณครับซึ่งด้วยความที่ว่าพื้นฐานของ driver ของเขาอ่ะมันดีมากๆคุณสามารถ custom ได้ยืดหยุ่นมากๆจนถึงขั้นที่ว่าหูฟังตัวนี้สามารถมี character ที่แบบแตกต่างกันได้เนี่ยเป็นร้อยเป็นพันแบบเลยนะครับอยู่ที่ว่าคุณ custom EQ แบบไหนนะครับซึ่งผมแนะนำนะให้ค่อยๆปรับค่อยๆคลำค่อยๆหาย่านเสียงแล้วปรับเอาเพราะว่าในแอปพลิเคชัน Edifier Connect X เนี่ยนะครับมันปรับได้เยอะมากจริงๆแต่ถ้าเกิดว่าอยากใช้ทางลัดขี้เกียจปรับแต่งเองผมกับทีมงานก็ลองมาแล้วเหมือนกันวิธีนี้นะครับก็คือไปดาวน์โหลดโปรไฟล์เสียงจากในหน้าเว็บไซต์ของ 425 Degree เขานะครับหรือจะเป็นหน้าแฟนเพจก็ได้ครับเขามีให้เลือก 2 แบบเลยนะครับก็จะได้ preset ที่ทางฝั่ง 425 Degree เนี่ยเขาปรับแต่งแล้วเขารู้สึกว่าเนี่ยฟังสนุกแนวเพลงที่เหมาะโอ้โหแม่งกว้างมากครับคือ pool มันกว้างมากคุณฟังได้ทุกแนวแทบจะไม่มีแนวไหนเลยที่ฟังรู้สึกว่าแบบไปไม่ถึงว่ะมันมีแต่ว่าเรา custom ไม่เป็น <laughs> ในเรื่องของการปรับ EQ เท่านั้นดังนั้นถ้าเป็นไปได้คนที่จะซื้อหูฟังตัวนี้ไปใช้แล้วต้องการแบบใช้มันให้มันเต็มประสิทธิภาพอะขยันปรับแต่ง EQ นิดนึงแล้วพอมันได้ EQ ของคุณแล้วครับคุณจะรู้เลยว่าหูฟังราคา 4,000 กว่าบาทเนี่ยให้ประสบการณ์ที่แบบว่าเกินราคาไปได้เยอะแค่ไหนถ้าคุณปรับแต่งมันเป็นนะครับหรือถ้าเกิดว่าอยากจะเอาแบบ safe safe เลยนะ EQ ที่เป็น Edifier EQ ที่เป็น Bass Boost EQ ที่เป็น Dynamic 3 EQ เนี่ยครับผมว่าเหมาะกับแนวเพลงที่เป็นแนวเพลงร็อกเหมาะกับแนวเพลงฮิปฮอปเหมาะกับแนวเพลงที่ต้องการเสียงนักร้องเยอะๆผมว่า 3 แนวเพลงนี้คือถือว่าจี๊ดจ๊าดมากๆแต่ว่าทางนี้นั้นครับย้ำอีกทีนึงว่าฟังแนวไหนก็ได้เอาอยู่หมดเดี๋ยวลองฟังคอมเมนต์จากทีมงานของผมแล้วกันว่าเขารู้สึกยังไงกับหูฟังรุ่นนี้ตามแบบ EQ ที่เขาชอบหรือบางคนที่ผมบอกมาใช้ในการทดสอบนะเขาปรับของเขาเองนะครับเดี๋ยวลองดูด้วยว่าเขารู้สึกยังไงกับหูฟังรุ่นนี้ไปลองชมกันดูครับ
โอเคครับ จากที่ได้ลองฟังตัว Edifier Neobuds Pro 3 จากคนที่ใช้ Neobuds Pro 2 อยู่นะครับ จริงๆ แล้ว character เสียงของเขาอ่ะจะมีความเป็นทางเดิมของเขาก็คือเน้นเสียงที่มีคุณภาพ แล้วก็ให้รายละเอียดเสียงมาแบบครบๆครับ แต่ว่าจะเป็นเวอร์ชันที่ฟังสนุกกว่าหูฟังสายนี้ตัวอื่นขึ้นมานิดนึง โดยที่ตัวที่ผมฟังเนี่ยก็จะเป็น EQ แบบธรรมดาเลย ซึ่งก็ทำได้ดี แต่ว่าความสนุกเนี่ยมันจะไม่ได้มากขนาดนั้นครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งที่ผมลองอ่ะคือตัวที่ทาง 425 เขาส่งมาให้ ตัวเนี้ยมันจะคล้ายๆกับค่ากลางที่ยังคงเติมความสนุกขึ้นไปอีก step หนึ่งเพราะว่าเขาจะเน้นดันพวกแบบเสียงต่ำเสียงอะไรพวกเนี้ยให้สูงขึ้น ฟังแล้วโอเคมากขึ้น แต่ก็อาจจะเหนื่อยเร็วนิดนึง โดยภาพรวมครับคือตามสไตล์เดิมของหูฟังรุ่นนี้เลยก็คือเป็นหูฟังที่ฟังสนุกโดยที่มีคุณภาพเสียงที่ดีมากๆ และก็รายละเอียดที่ครบถ้วนมากๆครับ
Character โดยรวมครับจะเน้นไปทางเสียงกลางๆนะครับ ทั้งเสียงเบสเสียงแหลมแล้วก็เสียงกลางนะครับ จะอยู่ในระยะเท่ากันหมดเลย ซึ่งผมอะลองฟังดูแล้วครับ ก็เลยลองปรับตัว EQ ดูด้วย ตั้งแต่ EQ ที่เป็น Edifier Dynamic แล้วก็เป็นตัวเพิ่มเบสนะครับ โดยรวมชอบ EQ Dynamic สุดนะครับ เพราะ EQ Dynamic เนี้ยค่อนข้างดันเสียงร้องหรือเสียงกลางเนี้ยพุ่งขึ้นมานิดนึงนะครับให้อยู่เหนือเสียงเบสเอาไว้นะครับ ก็เลยรู้สึกว่าการฟังเพลงในนี้จะฟังได้เพราะขึ้นแล้วก็สนุกขึ้นนิดหน่อยครับ แต่ถ้าฟังเป็นแบบเพิ่มเบสอะครับเสียงเบสจะค่อนข้างมาเยอะนิดนึง เลยทำให้การฟังเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบได้ยินเสียงร้องหรือเสียงอื่นชัดเจนมากนะครับ แล้วก็ในส่วนรายละเอียดของเสียงแหลมนะครับ บางเสียงครับอย่างเช่นเสียงแบบแตกๆครับจะค่อนข้างจั๊กจี้หูไปนิดนึงแล้วก็แสบหูไปหน่อยนะครับ ส่วนที่เหลือทำได้โอเคเลยครับ โดยรวมครับจะเน้นไปทางเสียงกลางๆนะครับทำให้ฟังเพลงโดยรวมเนี่ยได้ไพเราะแล้วก็สนุกครับ
Preset ที่ผมได้ลองฟังครั้งแรกคือ preset Edifier กับ preset เพิ่มเบสผมรู้สึกว่า 2 อันนี้เนี่ยเหมาะสำหรับการฟังเพลงแนว EDM หรือว่าเป็นเพลงแบบดนตรีสมัยใหม่นะผมว่าค่อนข้างเหมาะเลยครับ เพราะว่ามันเป็นการทำให้เบสเนี่ยมีความหนักแน่นมากขึ้น ซึ่งเดิมๆที่ได้ลองฟังอ่ะผมรู้สึกว่าเสียงมันค่อนข้างที่จะกลางไปทุกย่าน แล้วผมก็ได้ลองตั้ง preset ที่ผมลองตั้งนะครับ มันจะเป็น preset ที่เน้นเบสมากขึ้น แต่สิ่งที่ผมปรับอ่ะมันจะทำให้ตัวเบสของหูฟังตัวเนี้ยมีความกังวานไม่หนักแน่นจนฟังแล้วรู้สึกอึดอัดเกินไป ผมว่าใครที่ชอบเบสแบบกังวานลอง preset ของผมได้เลยครับ
กลับมาที่ตัวหูฟังกันนิดนึงหลังจากที่ได้ฟังคอมเมนต์กันไปแล้ว ผมขอเล่าตัวเทคโนโลยีที่มันใส่มาให้ด้วยนิดนึงดีกว่าเนาะตัวนี้ถ้าคุณใช้ Gmail เดียวกัน มันเชื่อมต่อได้เลยเป็น Google Fast Pair หรืออย่างน้อยๆ ตัวนี้มี Multi Device Connect ก็คือเชื่อมต่อหลาย ๆ device พร้อมกันได้ ซึ่งเจ๋งมากนะครับ หรือถ้าเป็น feel แบบว่าเฮ้ยพี่ผมอยากเปิด LDAC อ่ะมันเปิดได้ไหมตัวนี้ครับเปิดได้ยิ่งกว่า LDAC อีกคือ LDAC คุณ custom ได้ประมาณ 3 แบบ LHDC คุณ custom ได้ประมาณ 4 แบบ แต่บอกไว้ก่อนนิดนึงนะ เมื่อไหร่ที่คุณฟังแบบ High Res หรือฟังแบบ LDAC แบตเตอรี่มันจะลดไวกว่าปกติ แล้วก็volume เสียงจะ drop ลงมามากกว่าปกติ นี่คือประสบการณ์ในการฟังเพลงของผมครับ กับตัว Edifier Neobuds Pro 3 นะครับนอกจากการฟังเพลงนะครับ อีกหนึ่งอันที่ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนน่าจะอยากรู้เหมือนกันก็คือการตัดเสียงรบกวนนะครับจากฟีเจอร์ ANC ของเขานะครับ ANC ของหูฟังรุ่นนี้ครับเป็นแบบ Adaptive ซึ่งเป็น Adaptive ที่ไม่ใช่ Adaptive ธรรมดาที่เราคุ้นเคยกันกับ rate ราคานี้นะครับซึ่งการตัดเสียงรบกวนของตัวนี้ครับเขาจะเรียกว่า Wideband Multi Channel ANC นะครับทำได้สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณลบ 50 เดซิเบลในความหมายคือคุณไม่ต้องมานั่งเลือกอยู่ครับว่าสถานการณ์เนี้ยคุณจะต้องใช้ ANC level ไหนอัลกอริทึมของเขาจะตรวจจับแล้วก็จัดการให้เองนะครับคือไมค์เขาให้มาเนี่ยข้างละ 4 ตัวใช่ไหมครับรวม 2 ข้างก็เป็น 8 6 ใน 8 ตั้งใจทำมาเพื่อตัดเสียงรบกวนโดยเฉพาะ ดังนั้นมันไม่มีเหตุผลเลยครับว่ามันจะทำ ANC ไม่เก่งเพราะมันโหดมาก แล้วก็มีตัว feedback forward ไมค์เขาใส่เทคโนโลยีแบบนี้มาให้ในหูฟังราคาแค่ 4,000 กว่าบาท อีกหนึ่งอันก็คือตัวรับเสียงภายนอกเข้ามาหรือว่า transparency mode นะครับมันมีประโยชน์นะถ้าเราไปออกกำลังกายข้างนอกแล้วต้องการให้เสียงภายนอกเข้ามาบ้างไม่งั้น10ล้อสอยตูดเวลาวิ่งอยู่ก็มีนะครับฟีเจอร์นี้ก็จะมีประโยชน์แล้วก็ทำได้ในแบบที่เป็นธรรมชาติมากๆ ไม่ดูปลอมจนเกินไป ถือว่าใช้งานได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับอีกอันหนึ่งนะครับที่เจ๋งเหมือนกันก็คือเรื่องของการใช้งานไมโครโฟนนะครับหูฟังตัวนี้ครับใช้งานเรื่องของการคุยโทรศัพท์ได้ค่อนข้างดี เพราะว่าไมค์เนี่ยมีมาให้เยอะมากทั้งไมค์ตัดเสียงรบกวนไมค์ feed forward แล้วก็ไมค์เพื่อการคุยโดยเฉพาะนะครับเท่าที่ไปลองมานะ character โดยภาพรวมคือถ้าไม่มีเสียงรบกวนเสียงชัดมาก แต่ถ้ามีเสียงรบกวนหนักๆเสียงพูดจะเบาลงมาก๊อกหนึ่งครับแล้วก็เสียงรบกวนภายนอกเนี่ยเข้ามาน้อยมากแต่เหนืออื่นใดที่ชอบมากที่สุดเลยคือไมค์ตัดเสียงรบกวนเนี่ยนะครับมันไม่ตัดหัวตัดตูดมันแบบมันเก็บทั้งประโยคอะและยังตัดเสียงรบกวนให้อยู่ถามว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีที่สุดไหมเลยราคานี้ณวันนี้อาจจะไม่ใช่ แต่เท่าที่ลองใช้งานมาแล้วอยู่ในเกณฑ์ที่ประทับใจมากๆเดี๋ยวคุณลองฟังดูแล้วกันนะครับว่าไมค์ของเขานั้นเก่งแค่ไหนแต่ว่าที่ลองมาคือชอบมาก
สวัสดีครับ นี่คือเสียงจากไมค์ของ Edifier Neobuds Pro 3 นะครับ ที่ไม่ได้มีเสียงรบกวนภายนอกอะไรเยอะมาก มีแค่เสียงมอเตอร์น้ำเสียงแอร์ แล้วก็เสียงทีมงานผมที่กำลังคุยอยู่ข้างหลังนะครับ ซึ่งไม่ได้หนักหนาอะไรขนาดนั้น เดี๋ยวมาลองดูนะครับว่าไมค์ของเขานั้นเสียงดีแค่ไหนในการใช้งานในแบบปกตินะครับ 1 2 3 4 5 โอเค นี่คือเสียงจากไมค์ของ Edifier Neobuds Pro 3 เดี๋ยวเราจะลองสถานการณ์ที่มันยากกว่านี้ แบบเสียงแบบริมถนนเลยอะลองดูว่าเป็นยังไงนะครับทีนี้เราลอง ใช้เสียงรบกวนจาก YouTube มาดูนะครับ เป็นเสียงจำลองริมถนนนะ เปิดวอลลุ่มดังมากครับ ลองดูว่าเขาตัดเสียงรบกวนได้ดีแค่ไหนนะ 1 2 3 4 5 ตอนนี้เราใช้เสียงจากไมค์ของ Edifier Neobuds Pro 3 อยู่ จำลองอยู่ริมถนน แล้วถ้านึกไม่ออกว่าเสียงริมถนน กับเสียงที่ได้จากสมาร์ทโฟนปกติที่ไม่ได้มีไมค์ ANC เทพๆเป็นยังไง เดี๋ยวผมสวิตช์ให้ดู
อ่ะคราวนี้ลองใช้เสียงจากสมาร์ทโฟนดูครับ ที่ไม่ได้มีไมค์ตัดเสียงรบกวนเทพๆแบบ Edifier เสียงรบกวนเข้าเยอะมาก 1 2 3 4 5 อันนี้คือเสียงจากไมค์ของสมาร์ทโฟนนะ โหต่างกันเยอะ ผมบอกเลยว่าต่างกันเยอะ อีกหนึ่ง part ของการใช้งานนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะกังวลกันเรื่องนี้เป็นพิเศษ ก็คือเรื่องของตัวแบตเตอรี่นะครับ เพราะว่า Edifier Neobuds Pro 1 กับ Edifier Neobuds Pro 2 นะครับ มีปัญหาเรื่องของตัวแบตเตอรี่ที่เสียงดีแต่แบตไม่ได้อึดมากมายขนาดนั้นนะครับทีมงานผมบอกมาว่าถ้าเกิดว่าฟังเพลงทั่วๆไปหรืออาจจะเปิด LDAC บ้างเนี่ยนะครับจะอยู่ได้ประมาณ 4 ชั่วโมงในตัว 2 แต่ว่าตัว 3 เนี่ยทีมงานผมไปลองทดสอบมาบอกว่าปิด ANC ลองฟังดูด้วย volume เสียงประมาณ 50% อยู่ได้ประมาณ 8 ชั่วโมงกว่าๆนะครับ โดยภาพรวมก็ถือว่าอึดกว่า gen ที่แล้วเนี่ยอย่างรู้สึกได้นะครับ แต่ถ้าเราเปิด ANC เราจะฟังได้ประมาณ 6 ชั่วโมง ซึ่งพอเรารวมกับเคสชาร์จแล้วเนี่ยครับคุณใช้งานฟีเจอร์ได้ครบขึ้น รวมถึงการที่เขามีฟีเจอร์ fast charge ครับ 15 นาทีใช้งานได้ประมาณ 3 ชั่วโมง แค่นี้ก็ถือว่าคุ้มค่ามากแล้ว หรือจะเป็นการเล่นเกมครับ ซึ่งอันเนี้ยเอาจริงนะผมมองว่าหูฟังที่เน้นเสียงหลาย ๆ ตัวเนี่ยไม่ค่อยเก่งในเรื่องของการทำ game mode กันนะครับ ตัวเนี้ยมีมาให้แต่ก็ไม่ได้ real time เวอร์มากขนาดนั้นถ้าไม่ได้ใช้ iPhone เดี๋ยวลองฟังดูแล้วกันนะครับว่า game mode ของเขานั้นเป็นอย่างไรและคุณรับได้ไหมนะไปลองชมกันดูครับ โดยสรุปครับ Edifier Neobuds Pro 3 ทำมาเพื่อใครและก็มีจุดเด่นอะไรบ้างนะครับ ส่วนตัวผมมองนะว่าทำมาเพื่อคนที่เป็นแฟนคลับของแบรนด์ Edifier ที่รู้สรรพคุณ หรือว่ารู้มือ Edifier Neobuds Pro อยู่แล้วว่าในราคาของมันนะครับมันคือ flagship killer ในแบบของหูฟังจริงๆนะครับทั้งเสียงที่ได้ทั้งการปรับแต่งที่ได้ทั้ง driver ที่ได้ หรือแม้กระทั่งฟีเจอร์ล้ำๆที่ได้ ด้วยราคาของเขาครับ 4,290 บาท มันคุ้มมากๆ ยิ่งถ้าเราเทียบกับ gen ที่แล้วที่เปิดมา 4,990 ถูกลงเยอะมากได้ฟีเจอร์เพิ่มขึ้นมาเยอะมาก คุ้มค่ากับการหายไป 2 ปีแน่นอนนะครับ และถ้าผู้คนไหนนะครับสนใจจะสั่งซื้อ ผมแนะนำให้ไปสั่งซื้อได้ที่ร้านของ 425 Degree นะครับ รีวิวชัดคัดของดีสั่งง่ายส่งไวที่ 425 Degree เฮ้ยมันเปลี่ยนสโลแกนแล้วนี่หว่า ท้ายสุดนี้ครับ ถ้าผู้คนไหนสนใจนะครับก็แนะนำให้ไปสั่งซื้อได้ที่ร้าน 425 Degree นะครับ เพราะว่าเราก็ได้มาจากร้าน 425 Degree ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าอยู่ในกรุงเทพนะเขาจะมีร้านให้ลองเล่นเนี่ยเยอะมากๆ ทั้งร้านที่เป็น Pop Up Store นะครับ หรือจะเป็นร้านที่มีห้องให้ลองฟังเพลงนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Central World ที่เราไปลองกันบ่อยๆหรืออีกหลายสาขานะครับ เป็น 425 Audio นะครับ ใครสนใจลองแวบไปลองฟังกันได้ หรือถ้าเชื่อพวกเราหรือดูหลายๆรีวิวแล้วแบบโอ้ยโดนอกโดนใจเหลือเกินกดดูรายละเอียดข้างล่างนะครับแล้วก็ใส่โค้ดข้างล่างเผื่อเขาจะมีลดให้ก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับขอบคุณ 425 Degree แล้วก็ Edifier ด้วยนะครับที่ส่งหูฟังเรือธงประจำค่ายของตัวเองมาให้ลองฟังทุกปีเลยนะครับเพื่อวันไหนนะครับอยากรู้อะไรเพิ่มเติมอีกกับหูฟังรุ่นนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกพวกเราไว้ได้ใต้คลิปนี้นะครับอยากให้เทียบกับรุ่นไหนอะไรยังไงคอมเมนต์ขอมาครับเดี๋ยวจัดให้วันนี้ผมตั้มกับ Edifier Neobuds Pro 3 ลาไปก่อนสวัสดีสวัสดีครับ